อ่ะใส่
ขอบอกว่าน้ำใสมาก สวัสดีค่ะ ดาด้าค่ะ
ชินกค่ะ และวันนี้เรากำลังจะไปที่
ภูเก็ตค่ะ
แล้วมาเจอกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ Let's go ตอนนี้นะคะดาด้าก็มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทริปนี้นะคะดาด้าก็จะมาเที่ยวที่ภูเก็ตประมาณ
เย้
สี่ วันกับอีก สาม คืนนะคะ ซึ่ง สอง คืนแรกเนี่ยดาด้าพักที่นี่ค่ะที่หลับดีป่าตองนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะอยู่ใกล้ๆกับชายหาดป่าตองเลย สามารถเดินไปเพื่อเดินเล่นริมชายหาดได้สบายเลยนะคะสำหรับห้องที่ดาด้าพักนะคะ ก็จะเป็นห้องเตียงคู่ค่ะ ก็คือจะเป็นเตียงเดี่ยวสองเตียงแบบนี้นะคะ ซึ่งดาด้าก็พักกับชิดนกนั่นเองจ้า ไหนชิดนก
ไม่ต้องมันเขียนเตียงคู่เตียงคู่เตียงเดียว
ไหนชิดนก ชิดนกโผล่หน้ามาหน่อยดิ
เอออันนี้อันนี้เตียงคู่หรือเตียงเดียว
นี่มาเที่ยวกับ มาเที่ยวกับชิดนก สับสนกันอยู่ว่าห้องนี้เป็นห้องเตียงคู่หรือเตียงเดี่ยว สรุปมันคือเตียงคู่หรือเตียงเดี่ยว มีสองเตียง และนี่ก็จะเป็นภายในห้องที่ดาด้าพักนะคะ
There's something that won't let me forget the way that you move. You tattooed me with your lips. I wore you like perfume. We were like no other. Two hearts on the
หลังจากลงเครื่องนะคะ ดาด้าก็ไปหาอาหารทานก่อนเลยนะคะ ซึ่งดาด้าก็ไปทานเอ่อหมี่สปัมนะคะ ที่ร้านหมี่สปัมคุณยายเจียนเนาะ รสชาติก็แบบเข้มข้นมากเลยนะคะ ชานมนี่อื้อหือสุดยอดมากค่ะ รสชาติเข้มข้นมากเนาะ แล้วก็ขนมจีนน้ำยาปูเนาะ รสชาติเข้มมากเลยค่ะ
โอเต้าโอแปลว่าหอยเต้าแปลว่าผัด
โห
หอยผัด
ชิดนับ
ไปไปไป
วันนี้นะคะกำลังเดินล้อถ่ายรูปย่านเมืองเก่าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
There's something that won't let me forget the way that you move. You tattooed me With your lips, I wore you like perfume. We were like no other, two hearts on the edge, but we went from lovers to just being friends.
แล้วเราก็แวะมาหาขนมทานกันที่ซอยสุนอุทิศนะคะ นี่เลยร้านนี้เลยขนมอาโปงแม่สุนี ซึ่งวันนี้ดาด้ามาก็อดกินเลยจ้า เพราะว่ามันหมดแล้วเนาะ ดาด้าก็มาประมาณบ่ายสองนะคะ ก็เลยอดกิน หรือถ้าใครอยากกินนะคะ ก็ต้องมาตอนประมาณช่วงเช้าๆประมาณเก้าโมงนะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ ก็โทรจองล่วงหน้าเลยนะคะหนึ่งวันค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะอกหักจากอาโปงแต่เราก็ยังมีโอเอ๋วนะจ๊ะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ข้างๆกันนี่แหละ
โอเอ๋วนะคะ
มันทำมาจากอะไรอะคะ เป็นวุ้นน้ำกล้วยค่ะ วุ้นน้ำกล้วย หวานธรรมดาหวานน้อยจ้ะ หวานหวานน้อยค่ะ หวานน้อยนะ ลองชิมดูถ้าไม่หวานเอามาเพิ่มได้นะ ได้ค่ะ
หน้าตาโอเอ๋วก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะเหมือนน้ำแข็งใสที่เราเคยทานกันนะคะ แต่ว่าจุดเด่นของเขาก็คือเครื่องเขาทำมาจากวุ้นน้ำกล้วยนั่นเองค่ะ แล้วเราก็มาต่อกันที่คาเฟ่สายโดนัทเลยค่ะ ที่นี่คือร้านจอนโดนัทค่ะ เราก็จะเดินเข้าไปสั่งโดนัทนะคะ ที่ร้านข้างในค่ะ ซึ่งโดนัทเนี่ยเขาก็จะทำสดใหม่ทุกเช้าเลยนะคะ ยังไงถ้าใครมาที่ภูเก็ตก็อย่าลืมลองมาทานกันนะคะ ก่อนจะมืดนะคะ เราก็มาดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่นี่เลยจ้า แหลมพรหมเทพ ซึ่งเราจะต้องเดินลงไปข้างล่างนะคะ ซึ่งถ้าใครร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ย แนะนำเลยนะคะว่าไม่ต้องลงไปค่ะ ถ่ายรูปแค่ข้างบนก็พอ
สวัสดีค่ะ และนี่คือแหลมพรหมเทพนั่นเองนะคะ นี่เราก็เดินลงมาจากเขานะคะ ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้เลยนะคะ โดยรอบเนาะก็จะมีเรือเต็มเลยนี่ คนที่มาร่องเรือดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ
แล้วเราก็มาต่อกันที่หาดยะนุ้ยนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากแหลมพรหมเทพนะคะ พอขับรถลงมาจากแหลมพรหมเทพนะคะ ก็จะเจอหาดยะนุ้ยนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเป็นหาดเล็กๆนะคะ ก็จะมีเรือคายักและเซิร์ฟบอร์ดให้เช่าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะดาด้าก็อยู่ที่ หาดป่าตองค่ะ นี่ไงค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ น้ำทะเลก็ใสน่าเล่นมากๆเลยนะคะ ซึ่งหาดป่าตองเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักที่ดาด้าพักนั่นเองนะ ดาด้าพักที่หลับดีโฮเทลค่ะ ซึ่งอ่าถ้ามองจากด้านเนี้ยก็คือ เดินตรงไปเลยนะคะ ก็จะ เจอโรงแรมอยู่ทางซ้ายมือเลยเนาะ เรียกว่าเดินมาไม่ถึง ห้าร้อย เมตรนะคะ ก็เดินเล่นชายหาดได้เลยเนาะ
สำหรับวันที่ สอง เราก็มาที่นี่เป็นร้านแรกเลยค่ะ Blue Harbor Coffee ซึ่งเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบ ช่วงปลายปีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ภายในคาเฟ่จะตกแต่งให้อารมณ์เหมือนอยู่ในเรือเลยค่ะ
อร่อย
ของตาลอร่อยปะ อ๋อ เข้มข้น ตาลชุดสดใสมาก <laughs>
อุ้ยโป๊เปลือยจัง
ตาลสั่งอะไรมา
มัทฉะลาเต้ค่ะเห็นเขาแบบ
อร่อยไหม
คนๆเองอร่อย
เรามาที่ไหนกันคะวันนี้
ป่นเองด้วย
ไหนลองพูดสิ
ตอนนี้คืออยู่ Blue Harbor Coffee ค่ะ อยู่เกาะไตรตรัง เพิ่งเปิดได้สามเดือนก็เลยจะแบบคนน้อยแบบคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเยอะ นี่เราก็เลยมาแบบ
อืม
survey แล้วก็แบบมีน้องช้างด้วย
เนาะ ดู
ตรงนี้คือแบบถ่ายรูปกับช้างก็ได้ หรือแบบจะให้อาหารช้างก็ได้ข้างบน
อืม หาดสวยมาก น้ำใสมา
ใช่
ก
เหมือนร้านกาแฟนี้เป็นแค่ของเราสามสี่คน
เธอเคยสัญญาว่าไม่มีวันอยากกันไป คำพูดนั้นรู้ไหมทำฉันละลายทุก
น้ำใสน่าเล่นมากๆเลยนะคะ ซึ่งหาดเมอรินเป็นหาดเล็กๆที่อยู่ติดกับ Marriott Resort เลยค่ะ เดินขึ้นไปตรงนี้จะเป็นต้นมะพร้าวให้เราได้ถ่ายรูปชิคๆชิลๆและนั่งชมวิวทะเลได้ด้วยค่ะ
แต่สุดท้าย ทำกันได้ลง กลับเป็นจังยังคงให้อภัยเธอในทุกทียอมเธอไปทุกครั้งนะช่วยดูไว้ดีทำแค่นี้เธอจะมาหลอกลวง ในคำว่ารักของเธอนั้น
เราก็แวะมานมัสการหลวงพ่อแช่มกันที่วัดชัยธาราราม หรือชื่อเดิมว่าวัดฉลอง ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวภูเก็ตที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามค่ะ ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพิชิตแหลมกระทิงกันต่อเลยค่ะ เราก็จอดรถไว้ที่ข้างทางนะคะ แล้วเราก็เริ่มต้นจากบ้านกระทิงเลยค่ะ เราก็จะเดินลัดล้อลงเขาไปนะคะ บริเวณกำแพงของรีสอร์ทบ้านกระทิงนะคะ ก็จะมาเจอกับชายหาดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเดินลัดล้อโขดหินไปแบบนี้นะคะ ไปสักระยะหนึ่งนะซึ่งถ้าใครจะมาพิชิตแหลมกระทิงนะคะ แนะนำว่าให้ใส่รองเท้าให้รัดกุมนิดนึงนะ ไม่งั้นอาจจะลื่นตกลงเขาได้นะคะ จากนั้นเราก็เดินขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาแล้วก็ขึ้นเขาไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ก็เผื่อเวลากันนิดนึงเนาะ
แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ
เราก็มาถึงแหลมกระทิงกันแล้วเรียบร้อยนะคะ บรรยากาศที่แหลมกระทิงก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
Waste another day.
วันนี้ก็วันที่ สาม แล้วนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะออกเกาะกันทั้งวันเลยค่ะ เกาะแรกที่เราจะไปนะคะก็คือเกาะเฮ เราก็ขึ้นเรือที่บริเวณหาดราวายค่ะ ซึ่งเรือที่เราใช้นะคะก็จะเป็นเรือหางยาวมีหลังคาแบบนี้นะคะ เป็นเรือของพานาทีค่ะ ซึ่งเด็กเรือนะคะก็จะช่วยเราถ่ายภาพได้ด้วย ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ บริเวณที่เราขึ้นเรือนะคะ ก็จะอยู่ที่ร้านนาทีซีฟู้ดนะคะ วันนี้ออกเกาะทั้งวันก็ต้องซื้อข้าวไปทานด้วยนะคะ ซึ่งที่ร้านนาทีซีฟู้ดนะคะ ก็จะมีเมนูหลากหลายนะคะ ก็สามารถสั่งใส่กล่องนะคะ ไปทานที่เกาะได้ค่ะ หรือง่ายสุดก็แวะซื้อข้าวน้ำขนมนมเนยที่ร้านสะดวกซื้อ ก่อนที่เราจะมาขึ้นเรือที่หาดราวายค่ะ
So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound.
ที่เกาะเฮนะคะก็จะมี สอง ชายหาดนะคะ ซึ่งก็คือ Banana Beach และ Coral Beach ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ขึ้นที่ Coral Beach นะคะ พอมาถึงชายหาดนะคะ พี่เขาก็จะมาแนะนำถึง Facility ต่างๆนะคะ ว่ามีอะไรให้เราได้ทำกิจกรรมบ้างและราคาเท่าไหร่นะคะ ที่นี่ก็จะมี Parasail มีเรือใสนะคะ แล้วเราก็สามารถดำน้ำโดย snorkel ได้ด้วยค่ะ
สำหรับฝั่งนี้นะคะ Coral Beach ก็จะมี เอ่อ เรือใสเหมือนกันนะ ชั่วโมงละ สามร้อยห้าสิบ ต่อลำ ก็คือกี่คนก็ได้ เราจะแบบผลัดกันเล่นก็ได้เนาะ แต่ถ้าเป็นฝั่ง Banana Beach จะแพงกว่านะคะ
และที่นี่ก็ยังมีจุดถ่ายรูปมากมายหลายจุดนะคะ และนี่ก็เป็นเด็กเรือของเราค่ะ ที่กำลังถ่ายรูปให้เราอยู่นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตื้นกันนะคะ
เอ็ง เอ็ง
เวลาดำน้ำตื้นเนี่ยก็ระวังกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยจะมีหอยเม่นชุกชุมนะคะ อยู่กันเป็นกลุ่มๆตามโขดหินนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ระวังเนี่ยระวังว่าหนามหอยเม่นเนี่ยจะมาอยู่ที่มือแล้วก็ที่เท้าของเราได้นะคะ ซึ่งถ้าใครโดนหนามหอยเม่นปักมือปักเท้านะคะ ก็ต้องรีบบอกเด็กเรือเลยนะคะ เพราะว่าเด็กเรือเขาจะพกมะนาวมาด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะรู้ว่าต้องทำยังไงนะคะ ก็คือเขาอ่ะจะเอามะนาวนะคะ บีบใส่มือของเรานะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะทุบๆๆๆเพื่อให้หนามหอยเม่นนะคะ สลายไปนะคะ ก็ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ เราก็จะหายปวดนั่นเองค่ะ หรือถ้าใครแพ้หนักๆมือก็จะมีอาการบวมค่ะ
ไม่แต่ตรงนั้นคือดงเลยอะคือแบบ ต้องแบบ มันเป็นดงอะ
อยากลองจับก็บอกมาเถอะ
รูดเลยอะ ไม่
ไม่เห็นมันน่ารักไง
เออ
มันน่ารักก็เลยอยากลอง
ลองจับอะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็มาดำน้ำลึกขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ประมาณ สอง เมตรถึง สาม เมตรนะคะ เพื่อมาดูปลาการ์ตูนค่ะ แล้วเกาะที่สองของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งก็คือเกาะบอนนั่นเองค่ะ เราก็มากันในช่วงบ่ายนะคะ เราก็อยู่ที่นี่ประมาณ สอง ชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะ คือเราก็เน้นเล่นน้ำอย่างเดียวเลยค่ะวันนี้ ที่เกาะบอนนะคะ ก็เคยมีร้านอาหารด้วยนะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ เขาก็เลยปิดกิจการไปก่อนนะคะ ถ้าเราจะดำน้ำตื้นดูปลานะคะ ก็ดำได้ค่ะ แต่ก็ระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่าที่เกาะบอนเนี่ยโขดหินเยอะมากๆเลยค่ะ ระวังหินจะบาดได้นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยเจอหอยเม่นค่ะ หลังจากเล่นน้ำและดำน้ำสะสมใจแล้ว เราก็กลับเข้าฝั่งกันค่ะ สำหรับคืนที่ สาม เราก็พักกันที่นี่เลยค่ะ อาร์ สามสิบเก้า ภูเก็ตบีชฟรอนต์นะคะ ซึ่งภายในห้องก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าสวยมากๆเลยค่ะ ราคาห้องนะคะ ก็ประมาณพันต้นๆนะคะ ประมาณพันสี่พันห้านะสำหรับห้องนี้ ส่วนวิวก็จะมองออกไปเป็นวิวทะเลนะคะ นี่ก็จะเห็นเรือนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นๆเนี่ยเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินด้วยค่ะ บริเวณชั้นดาดฟ้านะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งให้เรารับลมชมวิวได้ด้วยค่ะ
สำหรับวันสุดท้ายนะคะ วันที่สี่เราก็แบบหลวมๆมากเลยค่ะ ก็คือไม่ค่อยได้ไปไหนเลย เราก็มากันที่นี่เลยค่ะ Tree Monkey เป็นคาเฟ่ที่รายล้อมด้วยธรรมชาติและต้นไม้ใหญ่ และยังมีเมนูอาหารเครื่องดื่มที่น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ และที่นี่ยังมีกิจกรรม zipline ด้วยนะคะ
และตอนเย็นๆนะคะ เราก็มาดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่นี่เลยค่ะ หาดไม้ขาวค่ะ ถ้าใครดวงดีนะคะ ก็จะได้เห็นเครื่องบินนะคะ landing ลงสนามบินภูเก็ตแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จบทริปภูเก็ตแล้วนะคะ ยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ดาด้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาด้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ